สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D D ทุเรียนบ้านเนินครับ เหมือนเดิมครับ ทุกๆเช้า เดินสำรวจ ทุเรียน ดูความภูมิใจของผลงานของเรานะครับ ปีปีหนึ่ง แป๊บแป๊บ อีกสองเดือนก็ สิ้นปีอีกแล้วครับขึ้นปีใหม่อีกแล้ว อันนี้ต้นพระเอกพระเอกของเราครับสิบห้าปี สูงน่าจะได้สิบเมตรมั้งครับ ถ้าจากโคนถึงปลายยอด น่าจะได้อยู่ ดูใบ ใบชุดที่สามครับ ชุดที่สาม ยังเป็น หางดาบอยู่ นะครับกับหางประทูอยู่ สวยงาม สวยงามทีเดียวเชียว แดดแรงครับถึงจะเช้าก็จริง ทุเรียนสองปีกว่าได้แค่นี้ครับ หมอนทอง ไม่ตายไม่โต เราก็ทนดูมันต่อไปนะครับ เพราะเราไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่า มันอยู่ใกล้ต้นใหญ่นะครับ โตมาก็ได้กินลูก ตายไปก็ไม่ปลูกเสริมตรงนี้ฮะ ก็เลยไม่ได้สนใจเท่าไหร่ ก็วนเวียนวนเวียนอยู่ในสวนนั่นแหละครับ สวนก็ไม่ได้มากมายอะไร นะครับ จากทุเรียน สี่ห้าต้น นะครับ กลายเป็น ทุเรียน เสร็จเจ็ดสิบกว่าต้นนะครับ เพราะพายุนะครับเพราะพายุ ในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาหกสี่ครับ จำได้แม่น พายุมา ตอนนั้นกำลังตะลัดตะแต่อยู่แถว อำเภอแกลงระยองครับ ขับรถเที่ยว น้องสาวโทรบอกว่า พายุเข้า นะครับ ทุเรียนล้มหมดเลยโอ้โหใจแป้วเลยครับ ก็ล้มจริงๆครับทุเรียนใหญ่ที่ มีลูกแล้วปลูกปีเดียวกับ ต้นทุเรียนพระเอกสิบห้าปีครับล้มไปหนึ่งต้น แล้วก็น้องใหม่อายุสี่ปีล้มไปหนึ่งต้น เงาะล้นเงาะล้มไปสามต้น นะครับ มะม่วงล้นไปสี่ห้าต้น ลำไยไปหนึ่งต้นนะครับ โล่งเลยนะครับ ก็เลย ปลูกทุเรียนนะครับ จากที่มีต้นไม้หลายๆอย่างนะครับ ปลูกผสมผสานอยากกินทุกอย่างก็ปลูกทุกอย่างนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นทุเรียนเลย นะครับ พอช่วงนั้นทุเรียนกำลังดัง มูซังคิง มูซังคิง สภาพ สภาพใบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับหมอนทอง หมอนทองปลูกเป็นคู่แข่งกับมูซังคิงครับ เพราะว่าเดิมทีมูซังคิง มีอยู่สองง่ามเลยครับสองกิ่ง สองปีไม่ตายไม่โตมีอยู่แค่นั้น ก็เลยปลูกหมอนทองเป็นคู่แข่ง งามเฉยนะครับ ชอบแข่งขันครับ ดูซุปเปอร์สตาร์ผม ยอด ยอดชุดที่สามนะครับ ใบสุดท้ายเริ่มกลางแล้วครับ ใบสุดท้าย กลางแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็ เขียวเข้มนะครับ พร้อมรับลมหนาวนะครับ ตอนนี้ดูครับอ่อนมาก ยังไม่ได้ตัดแขนงครับเดี๋ยว ใบสุดท้ายเป็นเพสลาดก่อนครับเพิ่งจะตัดแก่งเก่งแขนงครับ บรรยากาศ สายๆ โอเคครับผมคลิปนี้ พาชมไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้มีสาระความรู้อะไร เกี่ยวกับการดูแลทุเรียนครับ มาดูผลงานเฉยๆครับตอนเช้าๆ ดูผลงาน ดูความภูมิใจของเราเองนะครับ ดู ทุเรียนสามปีครับ กิ่งกระโดง สามปี ต้นนู้นก็สามปีครับดูความแตกต่าง สามเท่าตัวครับความแตกต่างคือสามเท่าตัว ต้นบุก เป็นต้นไม้ที่ชอบนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ แค่นี้แหละครับ